สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุคนสวัสดีลุงป้าลูกหลาน ผมทวีคนเดิมครับพี่น้องนะครับถือโอกาสลงเลขนะครับ สูตร 1นะครับ สูตรเด็ดนะครับ ฟันเน้นๆนะครับ3ชุด3หางเน้นๆวงกลมที่ตัวเดียวพี่น้องของสูตรเดียวของทวีคนเดิมพี่น้องเนาะเอาละชุดที่ผ่านมานั่นเป็นเลขความฝันพี่น้อง2ตัวนะครับเป็นเลขความฝันได้อพี่น้องเด้อที่ลงไปก่อนหมู่นะครับระหว่าง0กับ3นั่นเป็นเลขความฝันจับชุดให้พี่ให้น้องนะครับ3ก็คือ37 38กับ39พี่น้อง0ก็คือจับชุดให้พี่น้องก็คือ30 35 37นะครับเนาะนั่นเป็นเลขความฝันลงคลิปแรกพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับคลิปที่2โค้งสุดท้ายของทวีคนเดิมนะครับลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันก็คือนะครับก็คือสูตรที่1สูตรเดียวแล้วพี่น้องสูตรเด็ดสูตรมันสูตรเน้นๆนะครับครับเค็งๆฟันเน้นๆให้พี่ให้น้องนะครับไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับวงกลมที่ตัวเดียวแข็งๆพี่น้องเนาะสำหรับมือนี้ทวีคนเดิมฟันโค้งสุดท้ายวงกลมให้พี่ให้น้องนะครับเป็นเลขสูตรเด้อพี่น้องนะครับสำหรับเลขความฝันนะครับเข้ามานะครับ07เข้าตรงๆ60ก็เข้าตรงๆพี่น้องนะครับสำหรับเลขความฝันงวดนี้นะครับเด่นที่3กับเด่นที่0พี่น้องจับให้พี่น้องเบิ่งแล้วลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะวงกลมให้พร้อมพี่น้องวงกลมให้ที่070วงกลมให้ที่07 05 03พี่น้องสำหรับ0เด้อเป็นเลขความฝันในฝันเห็นพ่อเห็นแม่นะครับจะมี0พี่น้องเนาะอีกตัวหนึ่งก็คือ3พี่น้อง37 38 39พี่น้องนะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปแรกไปเรียบร้อยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายสูตรของทวีคนเดิมนะครับพี่น้องเนาะสามตัวแข็งแข็งเข่งเข่งวงกลมให้ตัวเดียวให้พี่น้องไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกันนะครับอันนี้ถ่ายทำบรรยากาศอยู่ที่บ้านแพงพี่น้องนะครับอยู่ที่วัดบ้านแพงนะครับหรือว่าบึงบ้านแพงพี่น้องนะครับอันนี้พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับคือต้นสะแบงไงพี่น้องนะครับต้นสะแบงนะครับต้นสะแบงของบ้านแพงเลยพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นเอามาไว้ในวัดในว่านะครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับลอดโกนให้เงินไหลค่ำไหค่ำพี่น้องต้นสะแบงอยู่ดีมีแหงหมดหนี้หมดสินพี่น้องนะครับเพิ่นเขียนไว้นะครับป้ายข้างๆนั่นคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะครับเอาให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับอยู่บ้านแพงเลยพี่น้องเด้อนะครับก่อนสิเบิ่งเลขโค้งสุดท้ายของทวีคนเดิมสูตรที่1สูตรเดียวสูตรเด็ดนะครับฟัน3ตัวแคนๆวงกลมตัวเดียวเน้นๆพี่น้องนะครับบรรยากาศที่บ้านแพงตอนประมาณ 17 นาฬิกาค่ำแล้วพี่น้องนะครับเดินทางมาหาตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายอยู่ทาง สารคามนะครับ แวะมาถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน มีหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องยังบ่ทันเห็นนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือต้นสะแบงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบงพี่น้องนะครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน บรรยากาศของบ้านแพงพี่น้องนะครับ เอางามงามพี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศของบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งแล้วคอยไปเบิ่งตัวเลขกันพี่น้องนะครับ ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน คืออยู่บ้านแพงนะครับ มีต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบงกับต้นแพง อันนี้ก็เป็นขอล่อใหญ่พี่น้อง สมัยผมเป็นเด็กน้อยเพิ่นเอิ้นขอล่อนะครับ เพิ่นเอิ้นขอล่อนะครับ อันนี้ก็ค้อนตีพี่น้องนับค้อนตี ค้อนตี ขอล่อตี ปุงปุงพี่น้องนะครับ ตีปุงปุงขอล่อ พญาลีตีกลองประชุมพี่น้อง ชาวบ้านก็มาชุมนุมนะ มาชุมนุมที่บ้านพญาลีพี่น้องนะครับ อันนี้คือสมัยผมเป็นเด็กน้อยพี่น้องนะครับ หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องอยากมาเบิ่ง เอฟซี อยากมาเบิ่งต้องมาที่เดียวคือบ้านแพงนะครับ เห็นต้นสะแบง เห็นต้นแพงพร้อมพี่น้อง ต้นแพงสดๆของแท้พี่น้องเนาะ เอาหลวงปู่มาถ่ายทำเทื่อหนึ่งหลวงปู่ก็อนุญาตนะครับ เพิ่นบ่ได้ว่าให้อนุญาตถ่ายทำ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นนะครับ อีหยังก่อพี่น้องนะครับ ที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำ ต้นอีหยังน้อนะครับ นึกบ่ออกพี่น้องนะครับ นี่คือขอล่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เห็นขอล่อแล้วนะ ขอล่อใหญ่ พาพี่น้องไปเบิ่งต้นแพงพี่น้องนะครับ นี่ต้นแพง นี่ก็คือเฮือนสมัยเก่าโบราณพี่น้องนะครับ ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน ก่อนจะเบิ่งตัวเลขของทวีคนเดิมนะครับ โค้งสุดท้ายสูตรเดียวเด็ดๆนะครับ วงกลมหางเดียวแข็งๆ เค็งๆ ฟันเน้นๆนะครับ มีอยู่สามชุด สามหาง แต่วงกลมให้ตัวเดียวแข็งๆ พี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ อยู่ที่บ้านแพงนะพี่น้องนะครับ ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องทางอื่นทางไกล เอฟซี บางท่านก็บ่รู้บ่เห็นบ่ได้ชมว่าเป็นจังใดนะครับ บรรยากาศอยู่บ้านแพง อยู่บึงบ้านแพงนะครับ ใกล้ๆกับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใกล้ๆกับบ้านบัวริมบึงพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งแล้วจักหน่อยก็จะเบิ่งตัวเลขกันพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือต้นนะครับ ต้นสะแบง ต้นแพงพี่น้องนะครับ นี่ก็ต้นแพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องที่เห็นอยู่นี่ ต้นแพงพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นะครับ ต้นแพงนะครับ ต้นแพงนะครับ นี่คือต้นแพงพี่น้อง ต้นแพง นะครับต้นแพงเป็นจังได นะครับเป็นลักษณะแบบใด นี่นะครับพี่น้องเบิงนี่คือต้นแพงพี่น้องต้นแพงเด้อ นะครับเกิดมาเพิ่งเห็นพี่น้องนะครับถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันแล้วพี่น้องก็จะเบิ่งตัวเลขของทวีคนเดิมนะครับโค้งสุดท้ายสูตรของทวีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเลขความฝันนะครับสำหรับเลขความฝันนั่นเข้ามา2งวดติดพี่น้องนะครับงวดแรกก็07งวดที่2ก็06นะครับงวดที่3ลงให้พี่น้องนะครับเด่นที่3ในความฝันพี่น้องเด่นที่0พี่น้องจับให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันแล้วนะครับในคลิปแรกพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สิลงโค้งสุดท้ายคือสูตรของทวีคนเดิมนะครับฟันสามหางเค็งๆเน้นๆวงกลมให้แข็งๆหางเดียวพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งให้จบเลยพี่น้องเด้อนะครับ ให้ทำบรรยากาศบ้านแพงนะครับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือบ้านบัวริมบึงนะครับบ้านพอเงาะนะครับบ้านพอเงาะบัวริมบึงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศที่บ้านแพงเลยพี่น้อง นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมด้วยพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกดดิ่งไว้พี่น้องเนาะเพื่อเห็นการแจ้งเตือนใหม่ๆได้เลขตัวดีตัวดีทางใดไปทางใดวัดว่าอารามบางใดมันเหมาะสมเป็นตะไทยมันสวยงามก็จะทายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับเนาะบรรยากาศที่สาวน้อยบ้านที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะครับอยู่ที่บัว ริมบึงนะครับริมบึง บ้านแพงพี่น้องนะครับเนาะ เอา เบิ่งกันพี่น้องนะครับที่ย่างไปไกลมันก็มีมาเบิ่งหลายอยู่พี่น้องนะครับก็ใส่เวลาจักหน่อย นะครับก็เลย สีสรุปหวยให้พี่ให้น้องในชุดสรุปหวยของทวีคนเดิมนะครับเป็นตัวใดพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาพี่น้อง นะครับนี่งวดประจำวันที่2นะครับ ทวีคนเดิมลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับที่ลงคลิปแรกละพี่น้องนะพี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะวงกลมให้ที่37 38 39พี่น้องนะครับเด่นที่3กับ0พี่น้องเนาะสำหรับ0ก็คือ03 05 07พี่น้องตัวกันก็คือ06 08 01เด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เป็นเลขความฝันของทวีคนเดิมนะครับฝันครั้งแรกเข้าที่70ครั้งที่2เข้าที่60เด้อพี่น้องครั้งนี้ที่เข้าความฝันหรือที่เข้าสูตรให้พี่น้องติดตามเบื้องนำกันพี่น้องนะครับ นี่คือสูตรทวีคนเดิมพี่น้องนะครับ สูตรหวยชุดหวยพี่น้องนะครับ สูตรหวยชุดหวยงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2566เด้อพี่น้องเด้อนะครับสูตรหวยชุดที่2ของทวีคนเดิมโค้งสุดท้ายนะครับเลขความฝันบ่มีโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อลงโค้งแรกคลิปแรกก็คือเรียบร้อยไปเลยนะครับความฝันก็คือความฝันนะครับโค้งสุดท้ายก็คือสูตรหวยนะครับทวีคนเดิมสูตรโค้งสุดท้ายลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันก็คือ8558 6556 1551วงกลมที่8558เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สกลนะครับ มักแล้วก็ไปจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้อง บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดพี่น้องนะครับ ทางช่องสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มักก็ค่อยจัด ขัดก็ค่อยผ่าน คันบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจลุงป้าสู่คู่สู่คนเด้อนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าข้ามไปข้ามมา อย่าข้ามโฆษณาพี่น้องนะครับ พอได้ค่าบุกน้ำมันเบิ่งให้ลูกกับหลานนำแน่ สำหรับโฆษณานั่นก็เบิ่งให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาพี่น้อง ดังว่าพี่น้องคงแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับอยู่ทางขวามือนี่ เป็นเลขความฝันของทวีคนเดิมนะครับ ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน สำหรับเลขความฝันเข้ามาสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตกมาสองงวด 7007 6006 งวดนี้สิแตกบ่แตก สิปังบ่ปังให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับ หรือว่าจะเข้าสูตรโค้งสุดท้ายของทวีคนเดิมนะครับ เลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามชุดสามหางเน้นๆ วงกลมที่ 8558 พี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง เอามาต้อนพี่ต้อนน้อง ต้อนป้าต้อนลุง สู่คู่สู่คนนะครับ เอา ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับ พี่น้องเอฟซีเข้ามาติดตามรับชม บ่ว่าทางไกลทางไกล ทางกรุงเทพฯ เมืองไทยนะครับ อยู่ทางใดที่เข้ามาติดตามช่องทวีคนเดิม ขอให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิได้มีมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เงินทองไหลมาเทมาคือจั่งสายน้ำบ่ขาดสาย สำหรับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม กระเป๋าตุงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฮักแพงกัน ดูแลกันพี่น้องนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะครับ ที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องยูทูบทวีคนเดิมได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านแพงช่วงประมาณ 17 นาฬิกาพี่น้องนะครับ วันที่ 30 พี่น้องเนาะ ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน ขอบพระคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจลุงป้าสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เข้ามานั่งชมนั่งฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับ ขอบพระคุณความฮักความแพงนะครับ สำหรับเอฟซีสู่คู่สู่คนนะครับ ที่ท่านให้ความเมตตาสงสารกับทางยังของน้อยๆ ช่องนี้นะครับ ผู้ติดตามก็ได้น้อยพี่น้องนะครับ เข้ามาติดตามให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันพี่น้องนะครับ สำหรับที่นี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปโค้งสุดท้ายของทวีคนเดิมนะครับ สูตรหวยนะครับ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอีหลีอีหลอพี่น้องเนาะ เอา โค้งสุดท้ายอีหลีอีหลอก็คือวงกลมที่ 8558 นะครับ ตัวรองก็คือ 656 65 กับ 1551 พี่น้องเนาะ วงกลมเน้นๆ แข็งๆ เอาคักๆ สูตรนะครับ เลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเลขความฝัน ฟังขวามือคือเลขความฝันของทวีคนเดิม แต่เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับ อันที่เขาเลขความฝันหรือเขาเลขสูตรให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกัน สำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมจะขอจบคลิปโค้งสุดท้ายไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกับผมในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นของผู้ใดนั่น ให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับ ขอบพระคุณสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง มีขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ